การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่สองเสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันจันทร์นะครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันจันทร์ครับ ว่าในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ คนเกิดวันจันทร์จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นหากคุณนั้นไม่แน่ใจว่าคุณนั้นเกิดในวันใด เพราะการนับวันเกิดตามหลักโหราศาสตร์ไทยกับตามหลักสากลนั้นจะมีความต่างกันอยู่เล็กน้อยครับคุณสามารถที่จะพิมพ์เวลาเกิดว่าเกิดกี่โมง และตามด้วยวันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้ครับ ว่าคุณนั้นเป็นผู้ที่เกิดในวันใดตามหลักโหราศาสตร์ไทยครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากันนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ไว้ด้วย ก็จะขอบคุณมากนะครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ ในครั้งนี้นะครับ เราเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของผู้ที่เกิดในวันจันทร์นะครับหนึ่งจนถึง สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ต้องบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาการงานของผู้ที่เกิดในวันจันทร์นะครับ จะมีทั้งเรื่องที่ดีและก็มีทั้งเรื่องที่จะต้องเฝ้าระวังนะครับ มาดูในเรื่องที่ดีกันก่อนครับ ในเรื่องที่ดีเนี่ยต้องบอกว่าดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์มีเกณฑ์ที่จะพบกับความสำเร็จในเรื่องงานครับไพ่ราชาแห่งเหรียญจะพูดถึงความสำเร็จ การได้รับความช่วยเหลือในเรื่องงานจากผู้หลักผู้ใหญ่ จากผู้คนรอบข้าง การที่คนเกิดวันจันทร์นั้นจะพบกับโอกาสที่ดีในเรื่องงาน พบกับความก้าวหน้าในสายอาชีพนะครับ แต่ในขณะเดียวกันครับ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนี้ก็จะมีบางอย่างที่ต้องระวังด้วยนะครับ บางอย่างที่ตั้งใจไว้หรือว่าคนเกิดวันจันทร์นั้นรอผลอยู่จะมาล่าช้ากว่าที่คาดการไว้นะครับ รวมถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่จะเกิดขึ้น มีเกณฑ์ที่จะพบกับอุปสรรคปัญหาในเรื่องงานได้บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังด้วยในเรื่องของอุปสรรคปัญหาต่างๆในการทำงาน โดยเฉพาะปัญหาที่มาจากผู้คนนะครับ ระวังในเรื่องของการที่เพื่อนร่วมงานจะแทงข้างหลัง ใส่ร้ายป้ายสี หรือว่าโยนความผิดปัดหน้าที่ความรับผิดชอบ อันนี้มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้ ต้องระวังให้ดีนะครับ คนเกิดวันจันทร์ส่วนใครที่รองานอยู่สมัครงานไว้มีเกณฑ์จะได้งานนะครับ เพียงแต่ว่าจะมีความล่าช้าหรือว่ามีความเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นต้องระวังด้วยเช่นกันนะครับ ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์ในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ถือได้ว่าเป็นทั้งช่วงเวลาที่ดี และก็เป็นทั้งช่วงเวลาที่คนเกิดวันจันทร์นั้น จะต้องรับมือกับปัญหาต่างๆที่เข้ามาด้วยเช่นกันนะครับ ก็ขอเอาใจช่วยคนเกิดวันจันทร์นะครับ ให้สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดี และก็มีชัยชนะเหนือปัญหานะครับ ดวงชะตาการงานผ่านพ้นไปเรามาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับ ว่า หนึ่ง จนถึง สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์นั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์นะครับ ในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์ครับหนึ่งจนถึง สิบ สิงหาคมนี้ต้องบอกว่าดวงการเงินของคนเกิดวันจันทร์นั้น การเงินจะมาจากความมุมานะ มาจากความพยายามของตัวคุณเองนะครับ เรียกได้ว่าไม่เสียเหงื่อไม่เหนื่อยไม่ได้เงินครับ ในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ สิงหาคมนี้ คนเกิดวันจันทร์จะเหนื่อยสักหน่อยในเรื่องเงินนะครับ เรียกได้ว่ากว่าจะได้มาแต่ละบาทแต่ละสตางค์นั้น แสนจะเหนื่อยยากครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์ในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ สิงหาคมนี้ สิ่งที่ต้องระวังก็คือการเงินนะครับ การเงินที่เข้ามามักจะมีเหตุให้ต้องใช้ต้องจ่ายออกไป เก็บเงินไม่อยู่ การเงินรั่วไหลต้องระวังให้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นจะใช้จะจ่ายอะไร ต้องวางแผนการเงินให้ดีนะครับ แล้วก็มีสติในเรื่องเงินเงินทองทองให้มากเลยนะครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์ต้องบอกว่าดวงโชคลาภในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ สิงหาคมนี้ ดวงโชคลาภไม่เด่นนักนะครับ จะไปเด่นในเรื่องของการเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองซะมากกว่า เพราะฉะนั้นใครที่คิดจะเสี่ยงโชคเสี่ยงได้ไหม เสี่ยงได้นะครับ ขึ้นอยู่กับบุญแล้วก็วาสนาของคุณด้วยเป็นสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นจะเสี่ยงโชคก็เสี่ยงได้เสี่ยงแต่พอประมาณ เสี่ยงแต่พอดีนะครับ แล้วก็จำไว้เสมอว่าการเงินของคุณนั้นจะดีขึ้นได้ ต้องมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองในการทำงานเป็นสำคัญครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์ในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ผ่านพ้นไปนะครับ ก็ขอให้คนเกิดวันจันทร์นั้นมีสติในการใช้เงินให้มาก แล้วก็อย่าลืมรู้จักเก็บออมไว้ด้วยเป็นสำคัญนะครับ ดวงชะตาการเงินผ่านไปเรามาดูกันที่ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์บ้างนะครับ วันหนึ่งจนถึงสิบสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ดวงความรักของคนเกิดวันจันทร์นั้นจะเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์นะครับ ในช่วงหนึ่งจนถึงสิบสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์ครับ หนึ่งจนถึงสิบสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันจันทร์ดูจะไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับ ไพ่ The Devil จะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ที่ต้องระวังในเรื่องของปัญหาความสัมพันธ์ที่ทับซ้อน หรือว่าซับซ้อนที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้นะครับ ถ้าเป็นคนที่คบหาดูใจกันอยู่ต้องระวังนะครับ คนที่จะเข้ามาแทรกกลางระหว่างความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ ถ้าเป็นคนที่เป็นคู่กันอยู่แล้ว เป็นแฟนกันอยู่แล้ว จะเตือนให้ระวังในเรื่องของปัญหารักสามเศร้า ปัญหามือที่สาม การมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนหรือว่าทับซ้อนเกิดขึ้น การที่จะมีใครบางคนเข้ามาเป็นมือที่สาม ในความรักความสัมพันธ์ของคุณ หรือการที่คุณนั้นเข้าไปเป็นมือที่สามในความรักความสัมพันธ์ของใคร แบบไม่ตั้งใจก็มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์จะมีสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งเกิดขึ้นกับคนเกิดวันจันทร์ในช่วง หนึ่ง จนถึง สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ รวมถึงเตือนให้ระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง ความขัดแย้งที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้ ความทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าความขัดแย้งที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นจากทัศนคติบางอย่างที่คิดเห็นไม่ตรงกันจะทำให้เกิดความขัดแย้งในความสัมพันธ์ของคนเกิดวันจันทร์และคู่รักหรือว่าคนรักได้นะครับ ส่วนคนโสดครับ ต้องบอกว่ายังไม่มีเกณฑ์จะได้พบเจอหรือว่าได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะครับ และคนโสดที่ตั้งใจจะคบหาดูใจกับใคร เตือนไว้ว่าต้องระวังให้ดีนะครับ ดูให้แน่ใจรอบคอบให้มากว่าคนที่เขาเข้ามานั้น เขายังโสดหรือว่าไม่มีอะไรที่แฝงเร้นหรือว่าซ่อนเร้นไว้ใช่หรือไม่นะครับ เอาล่ะครับ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์ผ่านพ้นไปก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานนะครับ ในช่วงหนึ่งจนถึงสิบสิงหาคมนี้ก็ขอให้เป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันจันทร์นั้นมีสติและก็ก้าวข้ามผ่านปัญหาต่างๆไปได้ด้วยปัญญาและการหยั่งรู้ในตนเองของคนเกิดวันจันทร์นะครับ เอาล่ะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อน ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากนะครับ บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันจันทร์ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ